สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เบลมารายงานตัวอีกแล้วค่ะ แล้วก็ขอถือโอกาสเลยนะคะ ในการแนะนำอาหารเสริมค่ะ เพราะมันถึงเวลาแล้วค่ะ เพราะว่าหลังจากที่มีเพื่อนนางนึงนะคะ นางวอนมากค่ะ ต้องการมากแล้วนางก็พูดทุกวันเลยนะคะ ว่าอ๋อเมื่อไหร่จะอัพ โอเคค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ แต่ช่วงนี้เบลยุ่งมากๆเลยนะคะ ก็ขอโทษทีนะคะ ที่เบลอาจจะอัพช้าลงไปนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เริ่มเลยอ้อก่อนอื่นเบลจะบอกก่อนนะคะ ว่าอาหารเสริมทุกตัวที่เบลทานเนี่ยเป็นอาหารเสริมที่สามารถหาได้นะคะ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ แล้วก็เบลจะเน้นที่มีอย.นะคะ แล้วเบลก็จะไม่เน้นที่เขาบอกว่า เฮ้ย ตัวนี้มันดี ตัวนี้มันแบบ เฮ้ย โอเค ไม่มีอย.ก็โอเค อะไรเงี้ย คือเบลรู้สึกว่ามันต้องกินเข้าไปเนาะ บางทีมันก็ดูอันตรายเนาะ ก็ยังไงก็เพื่อนๆก็ safe safe นิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาหาอะไรก็ลองหาที่เราสามารถเชื่อถือได้เนาะ แล้วก็หาได้ง่ายๆนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ Mega We Care Grape Seed นะคะ เห็นไหมคะตัวนี้ อ่า Mega We Care Grape Seed นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณค่ะ เกี่ยวกับความงามนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับริ้วรอยนะคะ แล้วก็การต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการต่อต้านอนุมูลอิสระแบบว่า เฮ้ย ฉันเริ่มแบบมีรอยดำ หรือฉันเริ่มแบบมีสิวเซีย เอ่อ มีริ้วรอยจากสิวเซียนนะคะ หรือว่า เอ่อ หลุมลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Grape Seed ก็สามารถช่วยได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ สำหรับสาวๆจริงๆนะคะ สำหรับสาวๆที่ต้องการจะ เอ่อ เน้นเรื่องริ้วรอยหรือรอยดำบนใบหน้านะคะ ก็สามารถช่วยได้นะคะ เบลซื้อที่ ยูเนียนมอลล์ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นของ Mega We Care นะคะ ราคาประมาณ ห้าถึงหกร้อย นะคะ แต่ข้างกล่องจะเขียนไว้ เจ็ดร้อย บาท ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามห้างทั่วไปเลยเนาะ เออ เบลซื้อที่ยูเนียนมอลล์ชั้นหนึ่งนะคะ ตรงร้านขายยานั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ขอเร็วนิดนึงนะจ๊ะ เออ ก็ตัวนี้ค่ะ เป็น Vista นะคะ เป็น Acerola Cherry หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ ตัวนี้นะคะ เบลได้มาจากตอนที่เบลไปรอขึ้นเครื่องนะคะ ที่ดอนเมืองค่ะ เบลซื้อที่เซเว่นนะ ของ เอ่อ ดอนเมืองแอร์พอร์ตนั่นเองนะคะ แต่เบลไม่แน่ใจว่า เอ่อ ที่เซเว่นอื่นๆจะมีหรือเปล่านะคะ แต่เบลซื้อเพราะว่าเบลลืมเอาตัวนี้ไปตอนที่เบลจะไปต่างจังหวัดนะคะ เบลก็เลยซื้อตัวนี้มากินนะคะ ซึ่งถามว่าประทับใจไหม เป็นซองขนาดทดลองนะ มีแค่เจ็ดเม็ดเท่านั้นนะคะ ประทับใจมาก เพราะรู้สึกว่ากินไปห้าอันแล้วเห็นผล ห้าเม็ด พูดผิด ห้าเม็ดแล้วเห็นผลเลยนะคะ เบลรู้สึกว่าผิวเนี่ยเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็กระชับขึ้น ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่ามันโอเค มันดีมากนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ เอ่อ อันนี้รู้สึกจะแค่ แปดสิบบาท หรือ เจ็ดสิบบาท ประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ สำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่าเออมันจะดีกับฉันไหม อยากจะลอง เอ่อ ตัวทดลองก่อนก็ตัวนี้ได้นะคะ อะโลเวราเชอร์รี่ของ Vista นะคะ ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวต่อไปก็เป็นตัวที่ทุกคนรู้จักแน่นอนนะคะ ก็คือตัวนี้ เห็น ดี เอช ซี นั่นเองนะคะ ดี เอช ซี เบลกินค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ตอนที่คนเขาบอกว่ารีวิวว่าเฮ้ยมันดีมากเลย มันอย่างงู้นอย่างนี้เบลก็ไปหาในจีบันบ้าง ไปหาในพันทิปบ้าง เหมือนว่างเนาะ จริงๆงานเยอะมาก งานเยอะอะไรเยอะนะคะ ก็ ก็ยังไปหานะคะ นะคะ แต่ละตัวก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันเนาะ โอเค เบลกิน อ่ะ เบลกินนะคะ ตัวแรกนะคะ เป็นวิตามินซีค่ะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของผิวกระจ่างใสนะคะ เพราะเบลเป็นคนผิวสองสี เบลก็จะเน้นความกระจ่างใสเป็นหลักนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะเป็นวิตามินซีที่เป็น หนึ่งพัน มิลลิกรัม มี ยี่สิบ วันกับ หกสิบ วันเนาะ เออ ซึ่งก็ดูแล้วกันนะคะว่ากินแล้วโอเคไหม โดยส่วนตัวแล้วเบลว่ามันโอเคนะ เพราะแต่ว่าเบลชอบของ Mega We Care มากกว่านะคะ เพราะ Mega We Care เนี่ย เบลรู้สึกว่ามันเข้มข้นมากกว่า แต่ราคาก็จะสูงกว่าตัว ดี เอช ซี นะคะ ซองนี้น่าจะประมาณ ร้อยกว่าบาท เพราะว่า หกสิบ วันเนี่ยมันสองร้อยห้าสิบ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ หรือไม่เกิน สามร้อยเนี่ยค่ะ จะเป็นคนที่ความจำค่อนข้างสั้นนิดนึงนะคะ เพราะทุกคนซื้อให้อะไรเงี้ย ไม่ได้ซื้อด้วยตังตัวเอง ไม่ใช่ละ ทุเรศเกินไปนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ ก็ดีนะคะ แต่ขอเตือนนิดนึงนะว่าวิตามินซีเนี่ยค่ะ ไม่ต้องกินเยอะนะ เพราะว่า ล่อไปวันหนึ่งเจ็ดเม็ดนี่ก็ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพอกินเกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัม หรือว่าเกินที่ร่างกายต้องรับได้แล้วนะคะ ก็จะเราก็ต้องขับปัสสาวะออกมานั่นเองนะคะ เพราะร่างกายมันรับได้แค่นั้นจริงๆนะคะ แล้วก็เอ่อกินตัวนี้แล้วจะเข้าน้ำบ่อย เพราะมันเป็นวิตามินซีนะจ๊ะ ไม่ต้องตกใจค่ะ แล้วก็ตัวพวกนี้นะคะ อันนี้ก็จะเรื่องของเรื่องการ burn นะคะ การเผาผลาญ เวลาเรากินข้าวเสร็จเรารู้สึกเรา burn ไม่เก่ง เรา burn ไม่ดี แล้วก็กินตัวนี้เข้าไปนะคะ แต่อย่างไรนะคะ ก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ ให้ร่างกายขยับเคลื่อนไหวนะคะ ตัวนี้จะหาได้ซื้อ อันนี้เบลซื้อที่ยูเนียนมอลล์เหมือนกันนะคะ เป็นร้านพี่ฝนมั้ง ถ้าเบลจำไม่ผิดนะคะ อยู่ตรงหน้าปากซอยใกล้ๆกับร้านที่ขายบิ๊กบิ๊กอายค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะราคาถูกนิดนึงนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ดี เอช ซี ค่ะ เป็นเกี่ยวกับเอ่อการกระชับน่องเห็นไหม การลดน่อง การลดต้นขาต้นแขนนะคะ แต่ตัวนี้เบลรู้สึกว่าเบลกินแล้วไม่ค่อยเห็นผลเลย หรือเป็น เป็นเพราะว่าเบลอาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายขาไกลแขนนะคะ แขนก็เลยยังแบบยังใหญ่อยู่นะคะ แต่ตอนนี้ก็เล็กลงนะคะ เพราะว่าผอมลงนะคะ เนื่องจากตรอมใจ ไม่ใช่นะคะ ค่ะ ก็อดอาหารนะคะ เพราะว่าอยากจะผอมลงนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าใครเห็นผลนะคะ หรือว่ายังไงนะ ใครบอกว่าดีก็ มีตัวอื่นแนะนำหรือว่าใครรู้สึกว่ากินแล้วดีก็มาช่วยแย้งเบลนิดนึงนะจ๊ะ เบลอาจจะไม่ได้เรื่องเองนะคะ เอาไปว่าของเขานะคะ ค่ะ ก็โอเคนะ อ่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนี่นะคะ เป็น ดี เอช ซี ค่ะ ตัวนี้สาวๆน่าจะต้องรู้จัก มันเป็นตัวที่แบบกินแล้ว เขาเรียกว่าหน้า หน้าเด้งดึงอะ ให้แบบหน้าแบบดูสวย ดูแบบเอ้ยตึง ดูแบบเฮ้ยหน้ากุ๊บกิ๊บอะไรอย่างเงี้ย ดึงเงี้ย อะไรประมาณนี้ จะเก๊กทำไมนะ ก็ประมาณนี้นะคะ แต่เบลรู้สึกว่ากินแล้ว อื ผิวหนังก็ดูแบบยืดหยุ่นดีนะ แต่ไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างอื่น แต่รู้แค่รู้สึกว่าเออหนังมันแบบมัน elastic ดีอะค่ะ คือยืดหยุ่นดีเนาะ ก็โอเค ตัวนี้นะคะ ราคาไม่แพงเหมือนกันนะ ตัวนี้ใช้ได้ ถ้าสาวๆที่รักสวยรักงามก็แนะนำนะคะ ค่ะ แล้วก็เบลมีเสริมให้นิดนึงเนาะ ก็จะเป็นตัวที่มาร์กหน้าแล้วกันนะคะ ตัวมาร์กหน้าตัวแรกของเบลนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นมาร์กเต้าหู้นะคะ ซึ่งทุกคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะมันดังมากนะคะ เมื่อปีปลายปีที่แล้วหรือกลางปีที่แล้วเนี่ยค่ะ ดังมากตัวนี้นะคะ เบลใช้ไปค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันเนื้อมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็โอเค ใช้แล้วอืมกลิ่นหอมด้วยนะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นมัน ใช้แล้วมันก็จะรู้สึกว่า หน้าเนี่ยมีความเอ่อยืดหยุ่นของใบหน้ามากนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไร หน้ามีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเรื่องความกระจ่างใสไหมเบลไม่ค่อยเห็นเรื่องนี้นะคะ แต่เบลเห็นเรื่องแบบเออใบหน้าที่ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็แบบมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะเป็นตัวท็อปฮิตของเบลแล้วหาซื้อได้ตามวัตสันหรือบูธทั่วไปเลยนะคะ คือบูธมีหรือเปล่า พูดมั่วอีกแล้ว ไม่รู้นะคะ เป็น My Beauty Diary ค่ะ รุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่นเออหอยเนี่ยค่ะ หอยหอย Black Black Pearl เนี่ยค่ะ ค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยเบลว่าดีมากเลยนะคะ กับตัวอีกตัวนึงเป็นตัว Y นะคะ ซึ่งเบลใช้หมดไปแล้ว รู้สึกว่าเบลอะชอบ แล้วเบลรู้สึกว่าเบล ใช้แล้วหน้ามันขาวจริง เวลาหน้าเราอ่อนล้ามากๆ หน้าเราเหนื่อยล้ามากๆ เบลว่าดีมากเลยนะสำหรับตัวเนี้ย คือมาแล้วก็นอนไปเงี้ย นอน นอนสบาย นอน นอนทำหน้าสวยอะเออ แล้วมัน <laughs> ทำไมต้องนอนทำหน้าสวย เออ ไม่รู้สิคะเพราะสวย ก็ตัวเนี้ยนะ มันก็จะดีเหมือนกันนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะ ไปหาซื้อมานะ ราคาไม่แพงเลย มีสองซอง ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หรือ สองร้อย เนี่ย เบลใช้ประจำเลยนะคะ แล้วตัวสุดท้ายนะคะ ที่บอกให้หน้าสวยครบเซตนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Biore นะคะ ใช้คนที่มีสิวเสี้ยนนะคะ หรือสิวแบบพวกขาวๆ อาจจะไม่ใช่ตามจมูกนะ ตามคาง ตามหน้าผากอะไรเงี้ย บางคนอยากจะให้หน้าเนียนกริ๊กครบเซตนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ก็จะช่วยให้หน้าของเราเนี่ยมีความเนียนมากขึ้นนะคะ เป็นของ Biore นั่นเองค่ะ เป็นของญี่ปุ่นนะ Biore ญี่ปุ่นค่ะ แต่สามารถหาซื้อได้ตามวัตสันทั่วๆไปนะคะ แต่ต้องเป็นวัตสันที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ หรือก็อาจจะเป็นวัตสันตามห้างดังๆนิดนึงนะคะ ก็จะหาซื้อได้ค่ะ โอเค เร็วมาก รวดเร็วมากนะคะ ก็โอเคค่ะ แต่ว่ายังไงก็เบลหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วยังไงคลิปหน้าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่เบลจะมาแชร์มาอัปเดตนะคะ เบลก็จะเอ่อมาอัปเดตในนี้แล้วกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้เบลก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย